ตลาดตอนนี้เนี่ยเหมือนกำลังเล่นชักเย่อกันเลยใช่ไหมคะ คือมีแรงหนึ่งพยายามดึงราคาให้ขึ้นไปต่อ แต่อีกแรงหนึ่งก็พยายามจะกระชากกลับลงมาอย่างแรงเหมือนกัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกสมรภูมิตลาดทองคำที่ทั้งตื่นเต้นแล้วก็ผันผวนสุดๆ นี้
ก็เลยมาถึงคำถามใหญ่ที่ทุกคนน่าจะคิดเหมือนกันตอนนี้นะคะว่า แล้วทิศทางของทองคำมันจะไปทางไหนกันแน่ จะพุ่งทะยานทำสถิติใหม่ไปเรื่อยๆ หรือว่าจริง ๆ แล้วมันถึงเวลาที่ต้องเจอแรงเทขายครั้งใหญ่กันแน่ เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า
คือมันมีคนเปรียบเทียบไว้นะเห็นภาพสุดๆเลย เขาบอกว่าตลาดตอนนี้เหมือนกำลังขับรถขึ้นเขา ถนนดีเลยนะ แต่ขับอยู่ท่ามกลางพายุเฮอริเคน คือทิศทางหลักๆ เนี่ยมันยังเป็นขาขึ้นอยู่ แต่ลมที่พัดซ้ายทีขวาทีเนี่ย มันแรงมากพอที่จะเหวี่ยงเราตกถนนได้ตลอดเวลาเลย
งั้นเดี๋ยวเรามาลองมองภาพนี้ให้ง่ายขึ้นกันดีกว่า ลองนึกภาพตามว่าตลาดตอนนี้คือการแข่งชักเย่อเป็นการสู้กันของสองพลังที่แข็งแกร่งมากๆ แล้วก็ดึงตลาดไปในทิศที่ตรงข้ามกันเลย มาทำความรู้จักกับผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมกันหน่อย ทีมแรกคือพลังจากฝั่งความกลัวที่คอยผลักดันให้นักลงทุนเนี่ยต้องวิ่งไปหาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ส่วนอีกทีมคือพลังจากฝั่งความหวัง ที่คอยดึงเงินไปหาสินทรัพย์เสี่ยงที่มันน่าตื่นเต้นกว่า แล้วตอนเนี้ยสู้กันดุเดือดสุดๆเลย
เอาล่ะ เรามาเจาะลึกกันที่ทีมแรกกันก่อนเลย พลังที่คอยผลักราคาทองคำให้สูงขึ้น หรือว่าแรงผลักจากความกลัวเนี่ย มันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้นักลงทุนรู้สึกว่า ต้องมีทองคำไว้เป็นหลุมหลบภัย
ปัจจัยที่คลาสสิกที่สุดเลย ก็คือความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ ตอนนี้โลกเรามีจุดร้อนระอุหลักๆ เลย ก็คือความตึงเครียดในตะวันออกกลาง แล้วก็สงครามในยุโรปตะวันออกที่ยังคงรุนแรงต่อเนื่อง พอสถานการณ์โลกมันมีความไม่แน่นอนสูงแบบนี้ เงินทุนก็จะวิ่งเข้าหาทองคำโดยอัตโนมัติเลย มันเหมือนกับการซื้อประกันความเสี่ยงที่นักลงทุนสถาบันเขายอมจ่ายนั่นแหละ
ทีนี้เราข้ามไปดูอีกฝั่งของเชือกกันบ้างดีกว่า กับพลังที่คอยดึงเม็ดเงินออกจากทองคำไปยังสินทรัพย์ที่อาจจะให้ผลตอบแทนสูงกว่า อะไรกันนะที่สร้างความหวังให้นักลงทุนกล้าที่จะเสี่ยงในตอนนี้
พลังขับเคลื่อนสำคัญของฝันนี้มาจากเรื่องเล่าแห่งอนาคตเลขหนึ่งก็คือกระแส AI ที่ทุกคนมองว่าจะเป็นเกม changer ตัวจริงของเศรษฐกิจโลก สร้างความรู้สึกกลัวตกขบวนครั้งใหญ่ หรือ FOMO นั่นเอง 2. ก็คือตลาดคริปโต ที่ตอนนี้กฎระเบียบในสหรัฐดูผ่อนคลายลงเยอะทำให้เม็ดเงินมหาศาลกล้าที่จะกลับเข้ามาอีกครั้ง ซึ่งเงินทุนพวกนี้ส่วนหนึ่งก็คือเงินที่ถูกดึงออกจากทองคำนั่นเองค่ะ
แล้วทีนี้ในขณะที่สองฝั่งกำลังงัดข้อกันอยู่เนี่ย ดันมีตัวแปรอีกตัวโผล่เข้ามา นั่นก็คือราคาของเงินหรือ silver ที่พุ่งขึ้นมาแรงมาก
ซึ่งในแง่หนึ่งมันก็ช่วยหนุนบรรยากาศของทองคำไปด้วยกันนะฮะ แต่ในอีกแง่หนึ่งมันก็เหมือนกับการราดน้ำมันเข้ากองไฟเลย คือเพิ่มทั้งโมเมนตัมขาขึ้น แต่ก็เพิ่มความเสี่ยงของการเหวี่ยงตัวอย่างรุนแรงเข้าไปด้วย การต่อสู้ที่สูสีแล้วก็ดุเดือดแบบนี้ทำให้ทั้งตลาดกำลังจับตารอคอยตัวตัดสินสำคัญ ซึ่งก็คือการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐ ที่กำลังจะกลายเป็นบททดสอบครั้งใหญ่ของตลาดในคืนนี้ ไอ้ตัวเลขที่ว่าเนี่ย มันก็คือยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนของสหรัฐ ที่มันสำคัญก็เพราะว่ามันเป็นดัชนีชี้วัดล่วงหน้าที่ค่อนข้างแม่นตัวหนึ่งเลย มันบอกเราได้ว่าภาคธุรกิจกับผู้บริโภคเนี่ยเขามีความเชื่อมั่นที่จะใช้เงินกับของชิ้นใหญ่ ๆ แค่ไหน แต่จุดที่ตลาดโฟกัสกันจริง ๆ คือตัวเลข core ที่เขาจะตัดพวกรายการที่ผันผวนสูง ๆ อย่างเครื่องบินหรืออาวุธออกไป ตัวนี้หลักที่ตลาดให้ความสำคัญเป็นพิเศษ โอเค ทีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง หลักๆ ก็มี 3 ทาง 1. ถ้าตัวเลขออกมาดีกว่าคาด บรรยากาศก็จะกลับไปที่โหมด risk on คือกล้าเสี่ยง ทองคำอาจจะโดนเทขาย 2. ถ้าออกมาแย่กว่าคาด ตลาดก็จะเริ่มกังวลเรื่องเศรษฐกิจถดถอย แล้วก็จะวิ่งกลับไปหาทองคำ และ 3. คือถ้าตัวเลขออกมาผสมผสมกัน เช่น ยอดรวมดูดี แต่ไส้ในกลับแย่ อันนี้แหละที่จะสร้างความสับสนแล้วก็ผันผวนอย่างรุนแรง แล้วต้องบอกเลยนะว่าไอสถานการณ์ที่ 3 เนี่ยแหละค่ะ อันตรายที่สุดสำหรับนักเทรดเลย เพราะมันคือกับดักที่สมบูรณ์แบบเลย คือคนที่ดูแต่พาดหัวข่าวอาจจะรีบกดซื้อ แต่คนที่เจาะลึกลงไปดูไส้ในอาจจะกดขายทำให้ราคาเหวี่ยงขึ้นลงแบบสุดๆ เลย ดังนั้นคำแนะนำที่ดีที่สุดคือ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอะไรในนาทีแรก ๆ ที่ตัวเลขออกเลย โอเค พอเห็นภาพความผันผวนที่รออยู่ข้างหน้าแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราควรจะวางแผนรับมือกับมันยังไงดี งั้นเรามาดูกลยุทธ์ที่จับต้องได้สำหรับสภาวะตลาดแบบนี้กันสำหรับทองคำสปอตนะฮะ หลักๆ เลยคือ buy on dip หรือรอซื้อตอนที่ราคามันย่อตัวลงมา โดยโซนเข้าซื้อที่น่าสนใจจะอยู่ที่ 4,900 ถึง 4,940 ดอลลาร์ ตั้งเป้าทำกำไรที่ 4,990 และ 5,075 โดยมีจุดตัดขาดทุนที่ 4,870 ส่วนการ follow buy หรือซื้อตามน้ำเนี่ย จะทำก็ต่อเมื่อราคาสามารถยืนเหนือ 5,000 ดอลลาร์ได้แบบนิ่ง ๆ แล้วเท่านั้น ส่วนของทองคำไทยก็ใช้กลยุทธ์เดียวกันเลยคือรอซื้อเมื่อย่อตัว โซนที่น่าสนใจคือ 72,000 ถึง 72,600 บาท โดยมีเป้าทำกำไรที่ 73,300 และ 74,600 และก็มีจุดตัดขาดทุนที่ 71,600 บาท ส่วนแผน follow buy จะพิจารณาอีกทีก็ต่อเมื่อราคาสามารถยืนเหนือ 73,500 บาทได้
หลังจากที่เราวิเคราะห์แรงดึงทั้งสองฝั่ง แล้วก็วางกลยุทธ์กันไปแล้ว ก็ถึงเวลามาดูผลลัพธ์กันแล้วว่า ในการต่อสู้ครั้งนี้ ฝ่ายไหนกันแน่ที่เป็นผู้ชนะ
ถ้าเราย้อนกลับไปดูนะคะ จะเห็นเลยว่าราคาทองคำไทยเนี่ยค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาตลอดสัปดาห์เลย จาก 68,950 บาทในวันจันทร์ พุ่งทะลุ 70,000 บาทในวันพุธ แล้วก็มาปิดสัปดาห์ที่ 3,100 บาทในวันเสาร์ คือบรรยากาศมันกำลังร้อนได้ที่เลย
และแล้วเช้าวันจันทร์ที่ 26 มกราคม ตลาดเปิดปุ๊บ ราคาพุ่งพรวดเดียว บวกไปเลย 1,400 บาท เป็นการพุ่งขึ้นที่รุนแรงมาก เรียกว่าทำลายทุกแนวต้านเลย
ทำให้ราคาทองคำแท่งของไทย สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ไปเลย แตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 74,500 บาท ชัดเจนมาก รอบนี้พลังจากฝั่งความกลัวเป็นฝ่ายชนะไปอย่างขาดลอย ซึ่งมันก็ไปในทิศทางเดียวกันกับตลาดโลกเลยที่ราคาทองคำสปอตสามารถทะลุแนวต้านสำคัญที่ 5,000 ดอลลาร์ ไปทำสถิติสูงสุดใหม่ได้เหมือนกัน เป็นการยืนยันเลยว่าพลังของสินทรัพย์ปลอดภัยในรอบนี้แข็งแกร่งจริง ๆ และก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้นะครับ มีคำถามน่าคิดทิ้งท้ายไว้อย่างหนึ่ง ในโลกที่เรื่องเล่าเกี่ยวกับ AI และเทคโนโลยีกำลังมีอิทธิพลมากขึ้นเรื่อยๆ คำถามก็คือ จะต้องเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีก ที่จะทำให้ทองคำไม่ได้เป็นแค่หลุมหลบภัยชั่วคราว แต่สามารถกลับมาทวงบัลลังก์ในฐานะสินทรัพย์หลักเพื่อการรักษาความมั่งคั่งในระยะยาวได้อย่างแท้จริง ลองเก็บไปคิดกันดูนะ